จัดทรงผมเซ็ตทรงให้เขากับทำ makeup ให้คือพลาดมาก คือทำแบบฮิเอกลายเป็นแบบ ทรงผมเมล็ดถั่วอะไรก็ไม่รู้ คือโกรธเลยอะคือโกรธเรื่องนี้มาก คือทุกอย่างอะโอเคหมดนะ
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ
ยูยูมาแล้วดูนะ เราโกรธ โกรธ makeup โกรธ makeup กับทรงผมอะ ทำนักแสดงกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าโกรธโกรธเลยอะแบบฮิเอะเพื่อนๆ ผมมันเป็นทรงมันก็คือทรงเจล็อกธรรมดาซอยแบบ แล้วก็เซตให้มันขึ้นแค่นั้นเอง แล้วทำไมไปดึงให้หัวทุยขนาดนั้นก็ไม่รู้ ดูอยู่แต่ยังดูไม่จบ นะสนุกดีก็คือ ดูแล้วตอนหนึ่งสนุกดี เพลิดเพลินก็คือแบบแอคชั่นทำดี เนื้อเรื่องก็เดินเร็วดี ดีทุกอย่างอะเสียแค่ makeup กับ เซ็ตผมอะ makeup กับเซ็ตผมอะแค่นั้นเลยนะ แอคชั่นก็ดี นักแสดงก็ถือว่า โอเคนะ คือถ้าเราไม่ดูในหน้าเขาในหนังอะลองไปดูหน้าเขาข้างนอกอะ เขาใช้ได้อยู่หน้าตาแต่ละคนถ้าเอามาแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรแล้วมันก็โอเคอยู่ มันก็เหมาะกับ คือมันก็โอเคอะใช้ได้อะ แต่แบบ คือโอ้โห makeup อะไรไปทำให้เขากลายเป็น คือมันฟ้ากับเหวอะเพื่อนๆ แล้วคือฮิเอฉันน่ะตาสีแดงฮิเอเป็นปีศาจที่ตาสีแดง ตาเขาไม่ได้สีขาว ตาฮิเอไม่ได้เป็นสีฟ้า ไม่ได้เป็นสีเทาอย่างนั้น ฮิเอตาสีแดง มันในประวัติอะมันเขียนไว้แล้วว่าฮิเออะตาสีแดง เฮ้ยหัวจะปวด ปวดอย่างเดียวคือปวดเนี้ยแหละ แอคชั่นคือดูมานะ ตอนแรกอะแอคชั่นก็ดี นักแสดงแสดงดีนะ ถ้ากระเดื่องกระโดดคือนะอย่างคนแสดงหลักอะ เขาแบบ ตอนแรกก็ดูเขาไม่ค่อยจะเหมาะกับบทอะไรเงี้ยนะดูตัวพระเอกอะไรเงี้ยแต่แอคชั่นเขาอะการแสดงเขาแอคชั่นเขามันโอ้ได้อะคือเก่งอะแอคชั่นแล้วก็แบบ พวกท่าดีไซน์การแสดงเขาอะตัวแอคชั่นการออกแบบท่าทางแอคชั่นต่อสู้อะไรเงี้ยดีกว่าวันพีซอีก ดีกว่าวันพีซ live action อีกนะพวกต่อสู้พวก อะไรเงี้ยอาจจะเพราะว่าคน กำกับคือซามูไรพเนจรไง คนทำซามูไรพเนจรเขาก็เลยเหมือน กำกับบูให้ซามูไรพเนจรมันก็เลยมันอะ แต่ทีนี้คือมันเสียคือทุกอย่างมันโอเคหมดเลยนะ เอฟเฟกต์กราฟิกอะไรแบบพวกเอฟเฟกต์เวลาทำ CG อะไรบางอันอะ โอเคหมดเลยนะคือเสียแค่แบบว่า makeup กับทรงผมแค่นั้นน่ะ คือเปลี่ยน makeup กับทรงผมอะ เหมือนกับคนที่เอามาแต่งหน้าคนที่เขาแต่งหน้ากับทำทรงผมเนี่ยที่เขาเอามาทำเซตผมกับแต่งหน้า เหมือนเขาแบบ เขาเซตทรงญี่ปุ่นไม่เป็นอะเพื่อนๆเขาเซตผมแบบทรงพวก J-Rock ญี่ปุ่นหรือพวก การ์ตูนญี่ปุ่นหรือพวกทรงแบบผมของคนญี่ปุ่นไม่เป็นอะ ด้วยความที่มันเป็น Netflix แล้วมันเป็นเหมือนเอาฝรั่งเอาอะไรมาหรือเปล่าเพราะขนาดยูสุเกะอะขนาดเวลาอยู่ที่บ้านอะยูสุเกะเวลาปกติอยู่ที่บ้านอะยูสุเกะผมมันจะตกลง เขาจะไม่เซ็ตผมแต่เวลาออกจากบ้านอะเขาจะเซ็ตผมขึ้นไปข้างบน เราลองดูดิเนี่ยก่อนเราชอบการ์ตูนยูยูมากนะก่อนเราดูสังเกตหมด เจ้าพระเอกเนี่ยเวลาอยู่บ้านเนี่ยผมมันจะตกลงแต่เวลามันออกจากบ้านน่ะมันจะเซ็ต ถ้ามันไปโรงเรียนไปไหนออกไปข้างนอกเนี่ยมันจะเซ็ตผม ก็สไตล์แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะสไตล์แบบนักเลงอ่ะ ทีนี้เนี่ย คืออย่างคูว่าบาร่านี่ก็หล่อไปหล่อเกิน คูว่าบาร่ามันโดดเด่นตรงที่ตัวมันเป็นแบบ ตัวมันไม่หล่อแต่มันเป็นคนดีอ่ะมันหน้าตามันตรงข้ามกับตัวมันอ่ะ ครูว่าบัลล่าในเรื่องอ่ะคนชอบมันเยอะเพราะว่าหน้าตามันไม่หล่อไงมันหน้าตามันขำอะไรเงี้ยแต่คือตัวมันอ่ะดันเป็นคนดีมากคือแบบตรงข้ามอ่ะ แล้วมันกลายเป็นในเรื่องกลายเป็นครูว่าบัลล่าหล่อเฉยเลย <laughs> คือแบบแล้วฮิเอฉันคืออะไรก่อนแล้วนักแสดงฮิเออ่ะ คือเขาเคยไปแสดงเรื่องนานะนะแล้วหน้าเขาว่าเหมือนฮิเอมากนะตอนเขาแต่งเป็นแบบชินในนานะ แล้วตอนที่เขาแสดงนานะหรือแสดงเรื่องอื่นอะเซตทรงผมเซตหน้าตาอะไรคือ แต่งอีกนิดเดียวก็เหมือนฮิเอแล้วอ่ะเพื่อนๆ กลายเป็นว่าแบบเจอ คนจัดทรงผมเซ็ตทรงให้เขากับทำเมคอัพให้คือพลาดมาก คือทำแบบฮิเอกลายเป็นแบบ ทรงผมเมล็ดถั่วอะไรก็ไม่รู้ คือโกรธเลยอ่ะ คือโกรธเรื่องนี้มาก คือทุกอย่างอ่ะโอเคหมดนะ คูราม่านี่ก็ยังไม่รู้สึกไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แต่เราติดหัวฮิเอมาก หัวฮิเอเหมือนหัวหอมอะเซตออกมาแล้วเหมือนหัวหอมมันไม่ใช่ไงมันทรงมันเหมือนพวกเจล็อกอะมันเหมือนพวกเจล็อกเซตน่ะมันเป็นทรงแบบซอยๆแล้วแบบเหมือนซอยๆหน้าม้าปกขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็เซตขึ้นไป คือมันไม่ใช่ทรงแบบ มันไม่ใช่เอามูดขึ้นมาอย่างนี้ไงมันไม่ใช่เด็ก แว้นแบบ ที่แบบย้อมผมทองแล้วก็เอาอย่างนี้มันไม่ใช่ นั่นน่ะคือเราโกรธตรงนี้ตรงเดียวมากเพราะว่าแบบเราบอกเลยว่า คือฮิเอะเป็นตัวละครที่เราชอบมากแล้วนักแสดงคนนี้เขาก็ เคยแสดงบทบาท ในเรื่องอื่นๆแล้วหน้าตาเขาไม่ใช่ไม่ดีนะหน้าตาดีอยู่นะเพื่อนลองไปดูนอกเหนือตอนที่เขาไม่ได้แสดงเป็นฮิเอะเพื่อนๆแล้วเซตทรงเรื่องอื่นอ่ะคือเขาดีมากเลยนะแล้วคือแบบ อันเนี้ยคือทำให้เห็นเลยว่าเมคอัพกับทรงผมเนี่ยสามารถทำลายนักแสดงได้อ่ะเพื่อนๆทำให้นักแสดงแบบพลาดได้อ่ะ คือด่ายังไงก็ดูอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าสุดท้ายมันคืออะไรมันคือยูยูไงมันคือฮิเออ่ะ แล้วเราก็คือแบบเห็นเราด่าอย่างเงี้ยเราดูนะเพราะว่าเราชอบฮิเอมาก ฮิเอจะแบบ โอ้โหโดนเซ็ตเป็นหัวหอมทรงผมเป็นหัวหอมขนาดไหนเราก็แบบ <sighs> เราก็จะดูเพราะว่ามันคือฮิเอ แล้วตัวละครเนี้ยฮิเออ่ะเป็นตัวละครในยุคแบบ 90 ที่แบบยุค 90 2000 อะไรเงี้ย ที่เป็นตัวละครยอดนิยมติดอันดับ1ใน5ของญี่ปุ่นนะ ที่สาวๆหรือแบบคือมันเป็นตัวละครยอดนิยมอ่ะ ที่สาวๆหรือแบบ คนชอบมากๆอ่ะเพื่อนๆ ใครว่าบอกว่าคูราม่าดังคูราม่าเนี่ยฮิเอติดอันดับนะไม่ใช่คูราม่านะฮิเอเนี่ยแซงขึ้นมาคือติดอันดับนะรวมแบบหมายถึงในการ์ตูนทั้งหมดอะ ในตอนนั้นเนี่ยฮิเอเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่มันดังมากๆอ่ะเพื่อนๆแล้วมันเหมือนเป็นแบบผู้ชายก็ชอบผู้หญิงก็ชอบแล้วกลายเป็นแบบว่าติด1ใน10หรือ1ใน5อะไรอย่างเงี้ยของ The Best ของตัวละครที่แบบ มันได้รับความนิยมอ่ะ แล้วคือเอามาเซตเป็นหัวหอมอ่ะ คือโกรธตรงหัวมากคือเราอยากจะแบบทะลุเข้า Netflix เข้าไปแล้วไปเซตหัวให้ใหม่อ่ะเพื่อนๆเราโกรธตรงนี้ตรงเดียว ฉันโกรธตรงนี้ตรงเดียว โกรธตรงนี้เนี่ยคุรัมม่าก็ หน้าก็ไม่ได้สวยอะไรแต่ก็ยังไม่เท่าฮิเอไงคือฮิเอมัน คือนักแสดงฮิเอเขาไม่ได้ดูขี้เหร่อะไรนะคือคนเลือกเขามาก็เหมาะกับบทนะถ้าใครไปดูอ่ะแต่คือลองไปดูเขาแสดงเรื่องอื่นดิ แต่พอมาเรื่องนี้เจอเขาแบบคอนแทคเลนส์แกงแบบ ทรงผมเสยหัวแกงคอนแทคเลนส์แกงแบบแกงอ่ะแกงนักแสดงอ่ะเพื่อนๆที่แบบว่า คอตึงคอตู้เหมือนแกงนักแสดงอ่ะแบบนั้นเลยอ่ะ ทำไมแกงฮิเออยู่คนเดียว แล้วคนอื่นมันแบบยังโอเคไงยังพอแบบดูแล้วยัง ยังพอผ่านๆถูๆไถๆอะไรเงี้ยแต่แบบ ฮิเอหัวหอมอ่ะโกรธหัวหอมอ่ะคือเซ็ตให้ดีๆนิดนึงก็ได้ไม่ต้องเสยขึ้นเป็นหัวหอมขนาดนั้นไง มันต้องเซตแบบเหมือน มันจะเซตแบบว่า คล้ายๆทีดัตน่ะใน Final 10อ่ะแต่เป็น ผมยาวกว่าผมยาวกว่าแล้วสูงกว่าก็คือเซตขึ้นไปนิดนึงเหมือนพวกเจล็อกเขาเซตกันน่ะเหมือนคน ที่ styling ผมเหมือนทำผม หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ ทำทรงผมของญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นพวกเนี้ยไม่เป็นเลยอ่ะ เหมือนแบบพวกสไตล์ยุค 90 สังเกตดูจากคูวาบาระก็ทำทรงรีเจนไม่ได้เขาก็ไม่เซตทรงรีเจนให้คูวาบาระ แล้วก็ไม่ได้เซตทรงยูสุเกะได้อะยูสุเกะมันจะเป็นสั้นๆแล้วก็แบบเซตขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็ทำ ไม่เหมือน คือยูยูอะ ทรงผม Yu Yu Hakusho ในเรื่องอะตัวละครหลักอะมันเป็นทรงผมที่ธรรมดามากๆเหมือนแบบทรงผมคนชีวิตประจำวันธรรมดาแค่เป็นพวกนักเลงเป็นอะไรอย่างฮิเอะก็คือเหมือนทรงผมคนที่แบบ พวกชอบเจล็อกอะซอยเซ็ตสูงๆขึ้นไปนิดนึง แค่นั้นเองไม่ได้ดูแบบว่าแหวกแนวหรืออะไรเหมือนการ์ตูนเรื่องอื่นที่เป็นแบบอนิเมะที่มันโอ้โหดูเวอร์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบทรงผมของตัวละครในยูยูตัวหลักเนี่ยมันดูธรรมดามาก คุราม่านี่ก็คือผมยาวๆซอยๆนิดนึงขึ้นมาแล้วก็คือเหมือนเจล็อกสมัยก่อนอ่ะเหมือนชินยะอ่ะแต่ยาวกว่าแค่นั้นเองแบบเหมือนชินยะในเดอะองเกที่เขาซอยๆตรงนี้สั้นๆแล้วข้างก็มีปอยลงไปอะไรเงี้ยคือมันเป็นทรงผมแบบยุค90ยุคแบบ สมัยแบบ J-Rock พวก J-Rock ในยุค90ทรงผมญี่ปุ่นในยุคสมัยแบบ90 2000อะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่า เขาทำไม่ได้อ่ะเหมือนทรง เหมือนคนเซตทรงผมอะทำไม่เป็น เพราะเขาเซตไม่เป็นสักอันเลยนะ ดูดิ ทรงรีเจนต์ก็ทำไม่ได้ ทรงรีเจนต์เนี่ยควรจะต้องเซต เพราะว่ามันเป็นคุวาบาระมันเป็นนักเลงเหมือนนักเลงแล้วมันแบบแฟชั่นของนักเลงเขาไง ทรงรีเจนต์ในยุคนั้นอะไรเงี้ย ก็คือการเซตทรงรีเจนต์มันคือแบบสมัยนั้นนะนักเลงอ่ะใส่ทรงนั้นมันดูเท่มันดูอะไรอย่างเงี้ย เขายังทำไม่ได้เลย มันก็เลยทำให้เห็นว่าแบบ เอ้า ทรงผมนี่คือพลาดหมด ทุกคนน่ะ คือพลาดหมดเลยอะทำไม่ได้สักคนเลย แต่เรื่องอื่นอะไม่ติดเลยนะ แอคชั่นดีมาก CG ดีมาก นักแสดงเล่นดีมาก คือแบบเวลาแอคชั่นกระโดดถีบอะไรอย่างเงี้ย คือ นักแสดงคือเล่นได้ดีทุกคน คือทำหน้าที่ตัวเองได้ดีหมดอะ ยกเว้น makeup กับทรงผมที่แกล้งนักแสดงสุดๆ <laughs> สามารถทำให้นักแสดงกลายเป็นคนละคนได้ คือพระเจ้า คืออันนี้คือความพลาดจริงๆนะเพื่อนๆ อย่าง คือแต่เรางงไงว่าทำไมถึง เขาทำไม่ได้อ่ะ เจ้า คนทำผมอ่ะ แต่งหน้าทำผม เหมือนแกล้งนักแสดง แค่นั้นเลยนะ ติดอยู่แค่นั้นนะ นอกนั้นดีหมดเลยนะ แอคชั่น costume ท่าทางอะไร CG คือดีหมดเลยนะ เรื่องก็โอเค เดินเรื่องเร็วอะไร รวบรัด แต่ ทำไมต้องทำผมแกล้งนักแสดงแค่นั้น <laughs> ทำให้มันดีๆ ให้มันอย่าแกล้งนักแสดงเราหน่อยดี แค่นั้นเองอะ มันพลาดแค่ตรงเดียวเลยนะ ตรงเนี้ย เมคอัพกับทรงผมอะ นอกนั้นโอเคใช้ได้หมดเลย นักแสดงหลักตอนแรกก็ดูแบบ คือเราติดเขาเป็นทาเคมิจิไง เราดูเขาเล่นโตเกียวรีเวนเจอร์ แล้วเราติดหน้าเขาเป็นทาเคมิจิ แล้วพอเขามาเล่นเป็นยูสุเกะ แล้วยูสุเกะมันเป็นคนที่แบบ มันเป็นนักเลงเหมือนกัน แต่ยูสุเกะมันเป็นคนที่ห้าวอ่ะ มันเป็นคนที่แบบกล้าบวกกล้าเดือด เป็นคนที่แบบ เข้มๆหน่อย หน้ามันจะเข้มๆหน่อย ทีนี้เราติดสภาพมันเป็นทาเคมิจิอ่ะ สภาพแบบ character ทาเคมิจิอ่ะเพื่อนๆ แล้วพอเห็นหน้าเขาก็เลยเป็นทาเคมิจิ ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าเขาเป็น ยูสุเกะไง มันก็เลยติดหน้าติดตาเขาเวลาเขาเล่นอันเนี้ย เราก็เลยความรู้สึกเขาอ่ะมันเหมือน คือเขาแสดงดีไหมดีนะ แอคชั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่เราตัวเราเองอ่ะ ดูเขาเล่นโตเกียวรีเวนเจอร์บ่อย แล้วเราก็เลยติดเขาที่เขาเป็นทาเคมิจิมากกว่าไง
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ